ไม่มีอะไรหรอกแต่กู
เฮ้ย part สอง part สอง
ภาคสองเหรอภาคสองเหรอ
น่าจะใช่
ไม่เร็วจัง
เฮ้ย
น่าจะใช่
ใช่ part สอง chapter หนึ่ง
เฮ้ยทำไมเรามาอยู่ในแท่นบูชา
แป๊บนึง
อ่ะ
กูว่านี่นะของจริงอะ
แมนชั่นมีแท่นบูชาด้วยเหรอวะ
ไอชิโบแม่งเดินถอยเลย
กูไม่รู้ทางไหนทางไหน
นี่คือแมนชั่น
This is the เอ้ยอันนี้มันเลือดนี่หว่ามันเลือดนี่หว่า
ต้องรีบให้เดินนะครับตากล้องต้องรีบเดิน น้ำแดง
ตามไป
แดงพ่อมีอยู่ในแมนชั่น
เอ้าไว้กูมาไง
พ่อมึงใหญ่ขนาดนี้แปลหน่อยครับแปลหน่อยครับ
ว่าประมาณอะไรแม่งแทนน้ำแดงเยอะขนาดนี้
ทางไหนทางไหน
อืม เอ็นมึงจะหยุดทำไมเพื่อน
ตรงไปมันตรงไปไหม
เอ้ยใครผลักผมใครผลักผม
ทุกประตู
ไม่ใช่กู
ไอ้โบ๊ท
พาไปทางใหม่
โอ้ย
หากุญแจเหรอ
น้องชายเปิดดิ
ไม่ต้องหาเปิดเลยเปิดเลย
เอ้า
เออตากล้องน้ำ
เอ้านำดิ
เอ้ามันไม่มีแสงอ่ะ
เออว่ะเออว่ะ
เอ้ย
มี
มีมีมี
ตากล้องต้องเดินนำ
ไม่มี เอ้า
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอ้ยเอ้ย
เอ้าเอ้ามืด
อุ้ย เอ้า
เออเออ
เราตกเราตก
หาได้หาได้
เราไม่อ่านหนังสือเราตกเลย
เฮ้ย ไม่เกี่ยวนั่นตกอยู่แล้วเพื่อน
ริปเปอร์เหรอ
หาแล้ว
ริปเปอร์
ริปเปอร์
เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้วิ่งแล้วพี่
นักฆ่า
ริปเปอร์คืออะไร
ใช่ใช่ใช่
แจ็คเดอะริปเปอร์ไอ้แจ็ค
ความเป็นแรปเปอร์ที่แรกดันเจียน
เราไปด้วยกัน
แยกกันสองคนดิแยกกันสองคนดิ
แยกหาแม่มึงเนี่ย
อยู่แย่ทำไมเรา
เออเนี่ยความคิดพวกเด็กกะโปโลที่ตายในหนังผีอะ
ใช่ไหม
มันบอกว่าใช้อะไรสักอย่างเขาจะได้ไม่แตะตัว
เออความคิดเด็กกะโปโลที่ตายในหนังผีอะที่บอกว่าเรา
โอ้เขาวงกตไอ้เหี้ยโอ้กูต้องมาเล่นเขาวงกตอีกแล้ว
ว่าเด็ก
เราวิ่งไปด้วยกันสี่คนเลย
ไม่ดิมันไม่ใช่เขาวงกตวงกลม
อุ้ย
อ้าว
โอ้ย
แล้วนี่ไงทางออกเอ้าไม่เห็นต้องเจอผีเลยทางออก
เอ้ย
เราอาจจะเราอาจจะเก่ง
มีคนเรา
สบายกว่าที่คิดนะเนี่ย
ลองอ่านดิ
ไม่เห็นมีอะไรเลยมีอะไร
ไม่มีอะไรเพิ่มเลยปอม
มีนะเว้ยมันบอก The Mansion is อะไรอะ
ไม่มี
ไม่
กูอ่านไม่ทัน
ไม่
ไม่นะเพราะกูไม่มี
ของกูมี
ของกูก็ไม่มี
ไปตามหลอนแล้ว
รอดนี้มันขึ้นมาหน้าจอกูเลย
ทำไมถามมันคุณคุณวะ
ของพวกกูไม่มีนะ
โบ๊ทนำไปทั่วโบ๊ทนำไปทั่ว
ทางเดิม
นี่
อะไรอะไร
มันรู้สึกเหมือนเดิมเลยเอ้ย
ไฟไฟหลอดไฟ
โอ้ยไม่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 มีตกชัวร์ว่ามันต้องเดียวแน่ๆเลย
ทำไมทำไมสีประเทศสีประเทศชาติเราเลยวะเราเลยวะ
โอ้ย
แดงขาวน้ำเงินแดงแดง
เหมือนจริง
เดี๋ยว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 
ไม่กล้าเลยเหรอ
เคนเนี่ยกลัวไอ้เพื่อน
ไอ้เหี้ยไม่มีไฟด้วย
ใครนำใครนำโบ๊ทนำ
ใครออกไปก่อนแล้ว
เฮ้ยเสียงเฮ้ยเสียงเปลี่ยนว่ะ
อุ้ย
เอาหนาวแล้วนี่กูโปอยู่โอ้ยหนาว
เยตี้เหรอเยตี้เหรอไอ้มือคนไอ้มือคน
จับ
มือ
shake hand ที่
มือเฟรม
ได้ไหม
shake hand shake hand shake hand
จับมือจับมือ เขาเขาจะตายเขาจะตายเขาจะ
จริง
ตายเฟรม
yo yo what's up bro
อะไรอะ
รีบจับมือรีบจับมือ
what's up bro
มันแปลว่าอะไรแปลว่าอะไร
what's up what's up
ตบตบตบ
ไอ้โบดี
คนอื่นไม่ได้โชคดีเท่าไหร่หรอก
หรือว่าเราต้องตามรอยมือวะ
เออเป็นไปได้
ไม่รู้
เออมีมือผุดขึ้นมาแปลว่าต้องตามทางรอยมือ
เออตามมือ
มึงเป็นเชอร์ล็อกโฮมสองได้แล้วเว้ยเชอร์ล็อกชัย
เราเข้าที่นี่ที่นี่ไม่ใช่
เชอร์ล็อกชัย
นั่นไงเจอประตูอีกละไป
มึงต้องต้องทำเรื่องใหม่เชอร์ล็อกชัยเชอร์ล็อกชัย
ปริศนาไฟดับไฟดับ
เล่นเกมผีอยู่
ไลท์แบ็ค แวร์วอสสตาร์ทอะไรไปแล้ว
กลับมาที่เดิมที่เริ่มต้น
กลับมาทำไมเราแม่ง
เหมือนกับว่าประตูอื่นจะเพิ่มขึ้นมา
ครั้งที่เราไปฝั่งนี้ใช่ปะเราต้องไปอีก
ตอนแรกตอนแรกเราตรงเว้ย
ถ้าเดินตรง
ก็อันนี้ดิ
ใช่ไหมใช่ไหม
นี่ดิ
เอาประตูไป
เฮ้ยเดี๋ยวต้นไม้นี่มันเคยมีด้วยวะเฮ้ยเสียงเพลงเปลี่ยน
อันนี้หมุนระวังตกระวัง
ไม่ไอเคนก็โง่
มันเพิ่งรู้
เอาไปทางไม่กูรู้ว่ามันหมุนแต่ว่านึกว่ามันจะแบบ
ต้องไปทางไหนทางนี้เหรออันนี้เหรอ
ไอ้ไอ้
เฮ้ยกูตกโอ้โห
ไอ้โบ๊ทไอ้โบ๊ททางนี้ไปทางนู้นไปทางนู้นคืออยากมีประเด็นมากขนาดนั้นเลยขนาดนั้นเลย
ไอเฟสมันได้เวลามันเลื่อนมันก็ได้
ผมถึงแล้วพี่ผมถึงแล้ว
เออถึงเว้ย
ถึงแล้ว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 
ถึงถึง
ไอ้ปาล์มเราต้องล้าง
โอ้
โบ๊ทโบ๊ทอย่าชนโบ๊ท
ไอเฟนไอคนฉลาดมาช้ากูอีกโง่
ปาล์มแม่งรีบไป
ไอ้แมป
วิ่งกันนะ
แมปพวกนี้มันกูวิ่งกูก็วิ่ง
วิ่งไม่ทัน
โอ้ตายแล้ว
เอ้ถึงแล้ว
รอก่อนรอก่อน
ไม่รอไม่รอทิ้งมันไว้คนนี้
ไปเปิดประตูบ้านก่อนประตูบ้านก่อน
เขาอ่านกันนั่นแหละประตูบงประตูบ้านอะไร
อ่อนแอ
เดี๋ยวกูมาเดี๋ยวมา
ตกตกตก
เอ้าเปโน
ไอ้เจอกูเดี๋ยวมันเจอกู
ผัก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 ดิผักดิ
ดูมุมมองนี้ไม่มองนี้ไม่โคตรแย่
เออเฮียเฮียเฮียมันจะตกแล้วมันจะตกแล้วนิดเดียวนิดเดียวต้องรีบต้องรีบแล้วต้องรีบต้องรีบมันจะตกแล้วนิดเดียวนิดเดียวจะตกแล้วพักพักไปคือคู่
นี่โคตรแย่มองเห็นแต่ทำอะไรไม่ได้ไม่ได้
เอ้า
เออ
อะไรนี่อะไรนี่
พี่ผมโดน
โดน jump scare เมื่อกี้ตายกันหมดเลยแล้วมันจะตกแล้วนิดเดียวนิดเดียวต้องรีบต้องรีบแล้วเร็วไอเฟนโชคดีเมื่อกี้ไม่โดน jump scare ด้วยโคตรน่ากลัวเลย
เดี๋ยวอีกสักพักน่าจะต้องไปยกของต่อ
นี่มึง
เออ
กอกันช่างมา
ไม่ติดอ่ะอันนี้ติดแล้วนี่ติดแล้ว
โบ๊ทนำนะโบ๊ทว่ามีสะพานร่วงเนี่ยวะ
มี jump scare ด้วยเหรอ
หนี
ดิ
หมีโดนไปแล้ว
ไม่งั้นมึงจะตายไอ้เอ๋ยถามได้โง่
เออใครจะแกล้งผลักมึงตกมึงบ้าเปล่า
เงินไถพวกไถพวกไถกูจนตก map ตก map
ใครมันจะทำอย่างนั้นบ้าเปล่าเฟน
ไอ้ ตกนะเออ
กูจะทำทำไมอ่ะผลักดิผลักดิ
ทำไมถึงโดนจำอ่ะอยู่ก็จำ
กูไม่รู้
ก็มึงอยู่นิ่งเกินไง
อืม
อ้าวอ๋อมีไฟ
ทำไมไฟกูไม่ติดวะกูไม่ติดวะ
เออ
ติดแล้ว
ติดแล้วติดแล้วติดแล้ว
เออไม่ติดละอ่ะไม่ติดอ่ะติดละ
เราเจอ
ทางอะไรวะ
โลกที่อยู่รอบๆมันไม่ใช่ของจริงของจริง
ก็มันฝันอยู่ไง
ทั้งเมืองทั้งป่าแมนชั่นหรือว่าสิ่งที่มองเห็นด้วย
รอติดในโลกไปด้วยใครก็ได้
เอ้าเมื่อกี้พูดอะไรพูดอะไร
ไม่เองความว่างเปล่าผมเหงา
อ่ะดีมอน
ปีศาจควบคุมโลกนี้โลกนี้
ปีศาจไคจูนิ
ต้องไปที่แลบให้ได้ให้ได้
ไอ้ที่โบ๊ทไอ้สัตว์
เดี๋ยวนะ
ตอนแรกนำอยู่กูหันไปมองไม่อยู่กูตายไอ้เหี้ย
จะแกล้งมึงให้ไปเดินไปเดินคนเดียวอะจะได้ปะไอ้ปามหลังปามหลังหลังปามหลังหลัง
ไม่สนไม่สนไม่สนวิ่งอย่างเดียวแล้ววิ่งอย่างเดียวแล้ว
มีอะไร กูอยากรู้
กูวิ่งแล้วกูวิ่ง
เป็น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 
โบ๊ทโบ๊ท
หืม
ไอ้พวกนี้ก็ดัน
มันอยู่ด้านหลังมันอยู่ด้านหลัง
ไม่มีนาฬิกาเลยว่ะไอ้ปี
เดินไอ้โบ๊ทจะผลักกูทำไมเพื่อน
ยังไม่ผลักอะไรเลยกูเดินมาอยู่ข้างหน้ามึงผลักใคร
วิ่ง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 มาตามมาแล้ว
หรอหรอ
แห่อืม
เฮ้ยอะไรอะ
ผีดิ
ไอ้โบ๊ททำไมมึงไม่กล้าเดินนำวะเพื่อน
เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็หาว่ากูอันนั้นอีก มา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 
อะไรอะ
รู้สึกเหมือนจะมีสีขาเดินมาเลยว่ะ
บัลเลริน่า
คืออะไรอ่ะ
ชื่อชื่อ ว่าแล้วว่าแล้ว
เอาไอ้เฟนอยู่ไหนอะเอาทุกคน
โบ๊ทหายเหรอ
เอา
โบ๊ทหาย
เอามึงไม่เดินอ่ะ
กูตกใจเลย กูกำลังเดินเพลินอยู่เลย
ว่าอ๋อ
โอ้เดินเพลินไปหน่อยโทษที เอากูมาข้างหลังหรือกูมาข้างหน้าวะ
โอ้ไม่โดน jump scare เหรอ
โดนดิกูจะร้องทำไมล่ะ
กูเห็นกูกูเห็นเหมือนมึงนะเฟนแต่กูไม่ได้รู้สึกเหมือนมึง
กูตกใจมึงเลย กูแบบเมื่อกี้กูกำลังเพลินๆอยู่เลย
เออเหี้ย
ไอ้เกมไอ้เกมหลอกลวง
เกมแม่งเล่นเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย cutscene ว่ะ อะไรอ่ะ โอ้ยอันนี้ต้อง
เอ้ย
ต้องมีคนจำอ่ะ
กูว่าเป็น map
หายแล้ว
กูว่าเป็น map
ไอ้สีแดงๆกูว่าน่าจะเป็นห้องหลบ
แต่จุดนี้ใช่ไหมครับบน
แก remember
ไอ้สีแดงๆอ่ะคือตู้เอาไว้ซ่อน
เฟนหลบไปที่เฟน
เดี๋ยว
กูแคปหน้าจอไว้ก่อน
กูวาดรูปเลยถ่าย
กูมาแป๊บนึงนะมึงก็สู้ต่อไปแล้วกันนะ
ไม่ได้เท่าไหร่หรอกเกมแบบเนี้ย
เดินเดินไปด้านหน้าเพื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ถูกเดี๋ยว
ถูกถูกเดินไปเดินไปมันจะมีห้อง
ตู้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 
ไม่เปิดไม่ได้วะ
เดี๋ยวเข้ามาเราเริ่มจากตรงไหนวะเมื่อกี้
เป็น
นี่ตู้แรก
อย่าพึ่งอย่าพึ่งเฟนกูว่ามันคล้ายๆ map เก่าอ่ะที่ว่าต้องหลบไอ้ผี ที่มันวิ่งไป
อ๋อไอ้ตัวนั้นเหรอ
ไม่ได้เปิดประตูห้องเลยไหมล่ะ
กลับแล้วครับ
วดเดินตรงมาเลย ใครปิดประตูวะ
กูแหละกูกลัว
ขวา
เปิดไว้แค่เปิดไว้ผีจะไม่เข้ามาหรอก
เฟนเฟนเฟน
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
ไม่ปิดประตูห้องมาอี
ไอ้ปามันเพื่อนเหี้ย
ไอ้ปาล์มโดนเหรอ
โคตรอ่ะ
ไอ้เหี้ยเฟน
เอาตามทางนั้น
โคตรได้
เอาเลี้ยวขวาแล้วก็ตรงเลี้ยวขวา
เอาเลยไหมเอาเลยไหม
โอเค
เอาเลยเอาเลย
สองหนึ่ง
ไม่ใช่มันเพิ่งมาจากฝั่งขวา
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย
กินอย่าเปิดมากิน
โดนหมดเลยเหรอ
ปีกมึงอะทะลุนอกห้องไอ้เหี้ย
อยู่กับกูมันอยู่กับกูเฟรมมันอยู่กับกู
ถ้ามึงอยู่ไหนล่ะ
หนึ่งสองสาม
วิ่งแล้วจ้านะจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวรถไป
ไปทางไหน
วิ่งวิ่งไปสุดวิ่งไปสุดไปห้องก่อนไปห้องก่อนกูกดคลิกรัวๆกูกดคลิกรัวๆเอาเปิดประตู
ปิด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 
ปิดประตูไงวะ ทำไงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอเฟนเรามาถึงห้องมุมสุดแล้ว เราต้องเลี้ยวเลี้ยวซ้ายออกเลี้ยวซ้ายออก
ซ้ายขวา
เลี้ยวซ้ายออก
ถ้าเราหันไปทางประตูเลี้ยวขวา
ใช่ใช่มันจะไปมีทาง
เดี๋ยวเลี้ยวขวาไปให้สุดเลยนะ
ได้
โอเคไหม
เอาเดี๋ยว
เราจะไปห้องแดง
มันจะไหววะมันจะไหววะ
ไหวดิเดี๋ยวเดี๋ยว
เปิดหา
เอาเลยไหม
เอาเลยนะไปเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงมาเสียงมาจากทางซ้าย
เฮ้ยเหี้ยกูตามผิดทางบอกวะ
พอเปิดพอเปิดประตูแล้วเสียงหาย
ทางทางสตาร์ทสตาร์ทอะไรไหมเฟนอะไรไหมเฟน
ไปไปไป
วิ่งวิ่ง
อุ้ยเชี่ย
เฮ้ย
ไอ้โบดไอ้สัตว์พ่อของตายโบดไอ้คุย
ตกใจมึงวางมาจากไหนเนี่ย
เออแล้วเราอยู่ตรงไหนของแม่ปะ
ไม่น่าจะสุดแล้วมั้งเพราะกูเดินมาแล้วอ่ะ
ตามบดไปหมาไม่กัดหรอก
เออโบ๊ทนำดิมึงพากูว้ามา
ก็ตกใจเพราะมึงวาร์ปมาไอ้เหี้ย
มึงต้องรับผิดชอบชีวิตพวกกู
กูกูเดินอยู่ดีๆเอ้า
ถ้ากูโดน jump scare ครั้งหนึ่งหัวใจกูวายจริงๆนะเว้ย
นี่ไงสุดทางแล้วนี่เย้
เป็นเป้าวะเป็นเป้า
I have four.